เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับ 10:30 น.นะครับเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลรากหญ้านะครับกีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับอยู่กับพี่เชา 10:30 น.นะครับช่อง T Sport Channel นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับข่าวสารส่งกันมาได้นะครับจะเป็นกีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับถึงทีมงานของเราหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับ ID Line ก็ TV406 นะครับวันนี้ทีมงานของเรามาอยู่ที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลไทยคิดอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับเราจะตามหลายๆเรื่องราวนะครับเพราะตอนนี้นะครับเด็กๆน้องๆก็เริ่มทยอยเข้าสู่แคมป์นะครับจะเปิดฝึกอย่างเป็นจริงจังเนี่ยก็น่าจะเป็นต้นเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่าในเบรกแรกเนี่ยพี่เชาก็จะมาฟังเพลงกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเบรก2เนี่ยจะคุยกับอาจารย์อธิคมจันทนานะครับอ่ะมาคุยกับน้องๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพงศิษฐ์คัมภีร์ไม่ใช่ ชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ธิติศักดิ์พงสุผลครับ
เป็นคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
นะฮะชื่อเล่นชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อบอสครับ
บอสนะบอสเล่นเพลงให้พี่เชาและแฟนๆรายการของเราฟังสักหนึ่งเพลงเอาเพลงอะไรเลย
เอาเป็น ไถ่เธอคืนมาครับ
ถ่ายเธอขึ้นมานะของพี่ปู
ครับ
นะครับขออนุญาตหยิบเพลงนี้มานะครับอ่ะฟังกันเลยนะครับในเบรกแรกนะครับก่อนที่เราจะได้ไปคุยกับอาจารย์อธิคมจันทนากันครับ
ผ่านไป2 ปีที่เธอ ลาหายจาก ข่าวเขาว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ จากที่หายไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านนา เสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทางนี้พี่ทำน
สวัสดี
น้อง
า
ครับ
สวัสดีครับ
ทำงานทำสวน
ชื่ออะไรครับคุณพ่อ
ประเสริฐศรีสุขครับ
คุณน้อง
ชื่อทชานนท์ศรีสุขครับ
ครับผมจากไหนครับอาจารย์
ผมอยู่สมุทรปราการครับ อยู่แถว บริษัทไทยแอโร่ครับเทพารักษ์ครับ
ไทยแอโร่
ครับ
โอ้เกี่ยวกับเสื้อผ้า
ครับ
พี่เป็นพนักงานที่นั่นใช่ไหมฮะ
อยู่พักที่อยู่อาศัยใช่ครับ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วทำงานอะไรครับผม
ทำรับจ้างทั่วไปครับ
ทั่วไปเนาะ
ครับผม
แล้วตนเองเป็นนักกีฬาเก่าไหมหรือยังไง
เป็น ไม่ได้เป็นครับแต่ว่าชอบฟุตบอลครับ
อืม
ครับ
เป็นคนจังหวัดไหน
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์อ๋อ ตอนอยู่ต่างจังหวัดคุณพ่อก่อนจะมาคุณลูกชอบกีฬาไหมเคยเป็นนักเรียนเคยเตะบอล
ครับ เตะบอลกับเล่นหมากรุกอะครับ
เล่นหมากรุก
ครับ
หมากรุกเนี่ยนะ
ครับ
เล่นหมากรุกเนี่ยมันก็กีฬาเหมือนกันนะ
ครับ
เล่นไปเรื่อยแต่ตอนเตะบอลตอนเยาว์วัยเป็นไงมั่ง ไม่ได้คาดหวังไม่ได้
ตอนเตะ ไม่ไม่ได้เก่งอะไรครับสนุกไปเนี่ย
สนุกสนาน ก็เล่นไปตามกระแสนะ
ก็เหมือนตอนเด็กทั่วไปก็คือพักเที่ยงก็เอาบอลมาเตะอัดกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ก็เล่นกันไปตามภาษา
จะไม่รู้ว่ามีลีกไม่มีอะไรไม่รู้ครับใช่ครับครับ
ไม่รู้เรื่องเลย มาพอเข้ากรุงเทพล่ะตอนอายุไหร่
เข้ากรุงเทพตอนอายุ20กว่าแล้วครับ
เล่นบอลกับเพื่อนๆไหมในตามโรงงานตามชุมชน
ตอนนั้นก็ยังนะแต่ว่าพอทำงานอยู่ที่ อมตะนิคมอมตะ
ครับผม
ก็จะเลิกงานไปก็จะมีเล่นสนุกสนานบ้างอะไรบ้างช่วงที่บราซิลได้แชมป์นะที่มีท่าอุ้มลูก
อืม ถ้าอุ้มลูก
ช่วงนั้นใช่ครับ
นะ
ช่วง โรมาริโอหรือเปล่าที่เป็นกัปตันช่วงนั้นเนี่ยเริ่มเล่น
ครับ ไม่ที่ผมถามพี่เนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าการที่จะให้ลูกเป็นนักบอลเนี่ยพ่อมันจะต้องมี พี่นึกออกไหม
มีบ้าง <laughs> ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหมือน เราเป็นตำรวจอ่ะเราก็อยากให้ลูกเป็นตำรวจทหารเหมือนกันผมก็เลยต้องถามพี่แบบนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนนี้แต่งงานกับ คุณแม่ของน้องตอนปีไหน
ปี44ครับ2544
ปึ๊บก็มีลูกกี่คน
สองคนครับ
เมีย
คนเดียวครับ
โอเคนะอันนี้เราตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้มีลูกอยู่สองคน
ครับ
คนนี้คนที่อะไหรฮะ
คนโตครับ
คนโต
ครับ
แล้วพอเขาขนาดไหนถึงอยากเขาเล่นบอล เข้าประถมเข้าอนุบาล
ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะให้เล่นบอลเพราะช่วงหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สนามหญ้าเทียมเริ่มมาตอนเย็นเลิกงานเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรมีจองมีอะไรเป็นรายเดือนอะ
อืม
แล้วเราก็ไปช่วยเขาเตะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือตัวพี่เองใช่ไหม
ครับใช่ผมตอนนั้นผมยังเล่นอยู่
ตัวพี่ก่อนพี่ไปเตะบอล
อันนี้ก็ขอตามไปอะไรเงี้ย
ลูกชายตอนนั้นอายุอะไรลูกอายุอะไร
3-4 ขวบครับ
3-4 ขวบตามคุณพ่อไป
ประมาณนั้นใช่ครับ ครับ
พี่ก็ไปเตะบอลกับเพื่อนจองเวลาไว้
ไปดู ใช่ครับ
อ่า
ก็ไปนั่งดูยุงกัดอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ก็ดูไปดูมา ก็เริ่มไม่รู้ว่าเขาชอบตอนไหนเราก็ไม่รู้
อืม
อันนี้ก็เริ่ม ขึ้นโรงเรียนขึ้นป.3 มั้งขอถุงมือ <laughs> อยากเล่นประตู
อ๋อไปอยู่ป.3
ใช่ครับ
พ่อครับอยากมีถุงมือ
อยากมีถุงมือ
พี่ก็ไปเลยซื้อเลย
ซื้อถุงมือให้
ซื้อมาหนึ่งคู่
ครับ ก็ไปซ้อม
ดีใจไหมครับตอนนั้น
ดีใจครับ
ได้ถุงมือเนาะ
อยากเป็นประตู
อยากเป็นประตู
<laughs> ครับ
แล้ว ที่แรกเลยพี่ที่เราไปฝึก
ผมฝึกที่ตอนจริงเข้าไปโรงเรียนเขาก็ฝึกกับคุณครูเขาอยู่แล้ว
ครูพละ
ครับกลับมาที่บ้านผมก็ฝึกในห้องอาคารพาณิชย์
คือพี่เป็นโค้ชให้น้องก่อน
ครับ
โอ้เหรอฮะ
ก็เตะบอลใส่
โอ้
ปากแตก
เออ
<laughs> นิ้ว
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่นะเป็นครูคนแรกเหมือนกันเป็นโค้ชคนแรก
นิ้วแทบหัก ครับ
นะครับเตะบอลอัดเลย
อัดกระจกแตกถ้วยแตก
ทั้งตัวพี่ก็เป็นบอลแบบเอาตรงๆคือปูปูปลา
ปูปูปลา
แต่ ไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งสิ้นมึงรับได้ก็รับ
ไม่มีครับ ครับ
ถุงมือด้วยไหมมีถุงมือนะโอ้ถุงมือกันปัดทิ้ง
ตรงนี้ ครับ ใช่ครับ
โดนแก้วโดนขวด
ปากแตก
ภรรยาบอกทีเดียวเลย
ก็ กลับมาก็โดน
ไอ้สองคนเลิกเล่น
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีกี่ปีถึงได้พาลูกไป
เขาเล่นมาเรื่อยนะครับเล่นตั้งแต่ป .3 ป .3 นี่ก็พอป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ก็เล่นมาเรื่อย
ครับ
ก็ เข้าแข่งในระดับจังหวัดมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย ฟุตซอลอะไรเงี้ยก็ไป
เขาเล่นทีมไหนพี่เล่นทีมโรงเรียนเหรอ
เล่นทีมโรงเรียนครับ
โรงเรียนอะไรลูก
บางบ่อวิทยาคมครับ
อ๋อบางบ่อ
ตอนประถมนั้น10 ปีสปช ที่ติดสนามของสมุทรปราการซิตี้
ไอ้นั่นคือเล่นของโรงเรียนนะ
ใช่ครับ
เล่นโรงเรียน
ครับ
แต่ไม่ได้ไปเล่นในศูนย์ฝึก academy ต่างๆ
ก็มีอยู่ช่วงปลายป .5 ป .6 ก็เริ่มเข้า academy
ที่ไหนครับ
ของปลาแยมชื่ออะไร
ตาแหยม
YS ครับ
อ๋อของปีศาจปู
ที่อาจารย์นาวี ครับ ครับครับ
ป๋าแหยมวันชัยแหยมสรัม
เข้า ใช่ครับ
ครับผม
อดีตโค้ชของสมุทรปราการยูไนเต็ด
เขาก็ให้เข้าไปซ้อมอยู่
ครับอยู่กี่ปีลูก
อยู่
ประมาณ 2-3 ปีนะ
ประมาณนั้นครับ
ก็ยังเป็นประตูอยู่
ครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนักเตะแล้วก็กลับไปเป็นประตูแล้วก็เปลี่ยนเป็นนักเตะอีกที
เป็นประตู
กี่ครั้งเนี่ยกลับไปกลับมาเนี่ย
ประมาณ 2-3 ครั้งครับ
2-3 ครั้ง
กลับเข้าสู่ในเบรกที่ 2 ครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับช่อง T Sport Channel นะครับเราเจอกันทุกวันนะครับช่วงเวลา 10:30 น.นะครับวันนี้นะครับในช่วงเวลาขนาดนี้นะครับก็ ทางด้านภาครัฐนี่ก็ ปลดล็อกหลายๆส่วนนะครับรวมไปถึงเรื่อง Academy นะครับหรือการฝึกเด็กนะครับแน่นอนครับพอกลับมาตรงนี้ก็ต้องกลับมาเริ่มกันใหม่นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ศูนย์ฝึกฟุตบอลไทยคิดนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับคุยกับทางด้านอาจารย์อธิคมจันทนาอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับความสะอาดความเป็นมาตรฐานนะครับด้านหน้ามีสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็ยังมีศูนย์ฝึกด้านหลังมีสวนเกษตร
ครับ
มีติดแม่น้ำนะฮะเด็กๆก็ยังเข้ามาลงทะเบียนกันอยู่
ครับ ครับ
วันนี้เริ่มเปิดประตูแล้วนะครับลองอาจารย์ลองพูดถึงผลกระทบต่อโควิดให้ฟังสักนิดหนึ่ง
คือจริงๆแล้ว ผลกระทบเนี่ยมันมีทั้งทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ทุกวงการนะครับ
ครับ
ทุกหย่อมหญ้า
ครับ
เพียงแต่ว่าของเรานี่เรามีการ ใช้ชีวิตแบบ พอเพียงนะครับแล้วก็
ครับ
ดำเนินชีวิตอย่างที่ ติดดินอยู่แล้วเอาง่ายๆนะครับเด็กๆทุกคนถูกฝึกมาแบบนั้น
อืมอืม
ก็มีบางส่วนที่เรา ได้โอกาสได้พักผ่อนได้ปรับตัวเหมือนกับ โลกเขาให้เราปรับตัวกลับสู่ธรรมชาติ
อืม
เพื่อเริ่มต้น เหมือน restart ชีวิตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ส่วนของฟุตบอลนี้ต้องบอกว่ามีผลกระทบมากๆกับหลายภาคส่วนนะครับ หลายภาคส่วนโดยเฉพาะกลุ่ม academy ต่างๆนะครับซึ่งเป็นปัญหามากนะครับ
สนามฟุตบอลของอาจารย์นี่ก็ ตอนนี้ถนนที่กำลังสร้างก่อนหน้านั้นเสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย
สะดวกนะ
สะดวกครับ
เมื่อกี้มาสะดวกเลย2เลนนะครับวิ่งสวนกันได้สบายมากนะครับและสนามก็ถือว่าโดดเด่นนะครับใครผ่านไปบ้านบึงใครจะเข้าพนัสนิคมเนี่ยเห็นชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
นะครับรูปแบบก็ยังเหมือนเดิมมีแคมป์มีศูนย์มีที่เก็บตัว
ครับ
มีสนามฟุตบอล
ครับ
เด็กเรียนที่ไหนอาจารย์
เด็กเรียนที่โรงเรียนหัวถนนวิทยานะครับ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวิทยาคุณปื้ม แล้วก็ท่านผอ.วิไลเฉยสะอาดนะครับเป็นอย่างดีนะครับ เข้าสู่ปีที่4นะครับเข้าสู่ปีที่4ซึ่งโรงเรียนเราก็ไม่ได้มีกิจกรรมเฉพาะด้านกีฬาอย่างเดียวนะครับ
อืม
มีทั้งดนตรีกีฬาศิลปะ วัฒนธรรมแล้วก็สังคมนะครับ มีทีมฟุตซอลซึ่งทีมฟุตซอลก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นติด
โรงเรียนหัวถนนนะ
ใช่ครับ ทีมฟุตซอลก็จะมีน้องต๋องนะครับ ดูแลอยู่แล้วก็
อืม อืม
ส่วนของ กีฬาพวกปัญจศีลัตเราก็ระดับประเทศนะฮะ
อืมอืมอืม
แบดมินตันนี่ก็ได้รางวัลถ้วยพระราชทานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเทเบิลเทนนิสนะครับ มีตะกร้อมีกรีฑา
อืม
คือถ้าในสังกัดอบจเนี่ยเราไประดับประเทศเนี่ยโรงเรียนหัวถนนนี่ได้ถ้วยรวมอันดับหนึ่งของชลบุรีนะฮะ
นั่นก็คือโรงเรียนต้นสังกัดที่เด็กอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ไปเรียน
ไปเรียน
แล้วเขาก็มีกีฬาที่โดดเด่นอย่างที่อาจารย์ว่ามาเด็กที่นี่ต้องตื่นกี่โมง
ครับ ก็ประมาณ 5:30
ตี 5เป้ง
ครับ ขยับตัว
ขยับตัวแล้ว
ครับ
ภารกิจแรกก็คือ
ทีนี้คนมันเยอะก็ต้องมีสตาฟโค้ชคอยดูแลว่าชุดนี้ตื่นมาจะต้องสับเปลี่ยนเข้าห้องน้ำอาบน้ำยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีเด็กเล็กๆบ้างที่โอเออะไรต่างก็ค่อยปรับตัว
เยอะ อืม
พอเขาเริ่มมาอยู่เริ่มปรับตัวได้เพราะว่าเด็กที่นี่ต้องช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
รองเท้าทุกอย่างเลยครับก็มีเรื่องของการขาดวินัยไอหยิบของคนอื่นไปใช้บ้างอะไรบ้างเราก็มีการก่อนตอนเช้าเนี่ยวิถีชีวิตที่นี่มันจะต่างจากที่อื่นคือผมก็จะมา อบรมเด็กนะครับ ให้คำแนะนำเขานะครับในการดำเนินชีวิตกอดเขาแทนพ่อแม่
อืม
โอบกอดเขาบางทีก็ปวดแขนนะก็
อืม อืม
เด็กเด็กเกือบ100 คนก็กอดบางคนก็กอดรัดแน่นนะมันก็มีครับ
ถ้าเป็นพระก็คือเคาะหัวแทบทุกคนโอ้โหเมื่อยเลย
ใช่ครับคือบอกครับแล้วก็ต้อง
บางครั้งเข้าหนัก
ครับเราก็ช่วยก็ดูเรื่องของเสื้อผ้าว่าเขาใส่ถูกต้องไหมอะไรไหมก็มีผิดวินัยบ้างอะไรบ้างแล้วก็ตักเตือนส่วนใหญ่จะใช้คำแนะนำมากกว่าการลงโทษ
<laughs> อืมอืมอืม ครับ
ครับ
ตื่นเช้าปุ๊บนี้ไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บ รถก็ไปรับหลังเลิกเรียน
ครับ
กลับมาแคมป์มาถึงแล้วทำอะไร
มาถึงนี่จะต้องปฏิบัติภารกิจชีวิตประจำวันก่อน
ปั๊บ
นะครับ
ไม้กวาดก่อน
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะโหยมาแล้ว
อืมเออ
โหยมาปุ๊บเนี่ยอันดับแรกเผอิญเรามีปลูกกล้วยไว้นะครับผู้ปกครองเอากล้วยเอาผลไม้รากไม้อะไรมาอันนี้คือ
อ่า อืม
ทันทีครับ เราจะเหลือแต่ซากครับคือถ้ากล้วยเป็นเครือเนี่ย
อืม ลุยกันก่อนเลยป๊าบเสร็จ
ลุยก่อนเลยครับ คือเด็กที่ไม่กินกล้วยหิวยังไงก็ต้องกินธรรมชาติของคนครับกินกล้วยเปลือกเขียวๆนี่มันยังปอกกินได้เลยนะครับทั้งกล้วยไม่ต้องเป็นกล้วยหอมหรอกครับกล้วยน้ำว้าที่ใครบอกว่าเด็กไม่ค่อยกินเนี่ยเด็กที่นี่กินนะครับ
ครับอืมอืม อืม อืม กินเสร็จปุ๊บยังไงสักนิดนึงก็แต่งตัวแล้ว
ก็ แต่งตัว
แต่งตัว
สตาฟโค้ชแต่ละชุดก็จะแยกเด็กออกไปนะครับก็จะเริ่มทำการฝึกซ้อมนะครับแยกเป็นรุ่นรุ่นไป
อ่า เดินลงสู่สนามซึ่งก็ไม่ไกล
ใช่ ครับไม่ไกล
นะครับเดินไปก็ประมาณสักนาทีหนึ่ง
ไม่ ประมาณนั้นครับ
ถึงสนามก็เริ่มเข้ากระบวนการในการฝึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ก็มีโค้ชคนมีโค้ชของ
จะมีท่านอาจารย์เป็นพัฒน์นะครับซึ่งเป็น
อดีตนักเตะทีมชาติของกัมพูชา
เด็ก กัมพูชา แล้วก็สโมสรชยางูเองกอง
ฉายา งูกิ้งก้องละเฮดโค้ช
นะครับ อายุ 73 ปีนะครับซึ่งท่านเป็นเหมือนกับผู้อำนวยการฝึกเลยนะครับออกแบบแล้วก็ปรึกษาคำปรึกษา
ครับ
น้องๆก็จะมีโค้ชรัฐนะครับไพรัตน์จันทนานะครับโค้ชเพชรแล้วก็โค้ชบอลอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็จะมีโค้ชบอสอีกคนหนึ่ง4 คนนะครับส่วนผมก็จะดูโดยภาพรวมนะครับแล้วก็ ต้องทำธุรกิจเพื่อหารายได้เข้ามาหนุนนั่นแหละครับมาดูแลเด็กๆที่นี่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเด็กที่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องสร้างวินัยเป็นหลัก
อืม พูดถึงการแข่งขันเนี่ย ทีมเราศูนย์เราก็มีการส่ง
ครับ
ร่วมการแข่งขันได้แชมป์มากมาย
ครับ
เอาล่าสุดก่อนโควิดเนี่ยคือ ประสบความสำเร็จรายการอะไร
ก็จะมีของInter Thailand Academy League นะครับซึ่งเราก็ได้แชมป์ทุกปีอยู่แล้ว
อืม
เราส่ง2รุ่น 14 16 นะครับ เราก็จะได้แชมป์รองแชมป์อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนแพนเน็ตก็ได้แชมป์นะครับแพนเน็ตนี่จะเป็นสนามของ ชาวต่างชาติที่พัทยานะครับส่วนรายการ ในอดีตที่เราเป็นแชมป์ติดต่อกัน2ปีแล้วปีนี้ไม่ได้จัดเพราะติดโควิดก็คือฟุตบอลไพรมิเตอร์รุ่น 18 ปี
อืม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 
เราเป็นตัวแทนของชลบุรีมา2ปีติดนะครับซึ่งจริงๆปีนี้เราคาดหวังจะเป็นแชมป์3ปีซ้อนด้วยซ้ำไปนะครับจะเป็น
อืม
triple แชมป์
ก็อยู่ในแวดวงหลายปีครับเด็กๆจน ลูกชาย
ครับ
ติดทีมระดับไปแล้ว
ก็ณตอนนี้ก็คือเรา plan ที่จะส่งต่อไปยังต่างประเทศนะครับเพราะว่า
อืมอืม
เรามองถึงการสร้างโอกาสเขาถ้าเขาชอบแล้วก็ยังมุ่งมั่นอยู่แต่ถ้าเขามีแนวคิดตอนนี้ก็คือเอามาเริ่ม ทำเพจ Facebook เริ่มมาตัดต่อเริ่มชอบเริ่มสนุกมีความสุข
มีเดียแล้วนะเริ่ม
เริ่มสนใจงานด้านมีเดียนะครับ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ก็ได้
ครับก็คืออะไรที่เขารักเขาชอบก็คือจริงๆที่นี่เนี่ยเราไม่ได้มุ่งพุ่งตรงไปที่ฟุตบอลอย่างเดียว
อืม
เราพยายามที่จะให้มีชีวิตคนก็ขาดไม่ได้คือ ดนตรี
อืม
เนี่ยมันเป็นตัวสังเกตคนไทยสุขทุกข์เศร้าเสียใจมันจบด้วยเพลง
มัน ผมว่าอาจารย์เคยอยู่ในวงการบันเทิง
ครับผมครับ
จะผมว่ามันอาจจะมีสายเลือดมาก็ได้นะไม่แน่นะอาจารย์นะ
ครับครับ ครับ
เราเคยอยู่บันเทิงเอาบันเทิงลูกพอมีลูกปุ๊บเนี่ยลูกอาจจะไม่แน่อาจจะเป็นศิลปินเป็นไปได้ไหม
ครับ ก็ยังมองอยู่ยังมองอยู่
เออ
ยังมองอยู่จนกว่าเขาจะจับจุดจับแก่นของมันได้แล้วก็เดินมันไปต่อยอด
เขาเล่นดนตรีได้เนี่ยเขาต้องมีสักอัลบั้มสักหนึ่งเพลงละมั้ง
ครับ
นะเดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันนะครับกับ
ครับได้ครับก็มีอย่างน้องบอสนี่แล้วก็มีเขียนเพลงไว้มีพจน์สุวรรณพันธ์มาที่มาเยี่ยมที่นี่นะฮะมีที่จากไปแล้วก็มีอย่างเชิดล็อกแสลงแดงจิตรกรเนี่ยพวกนี้มาหมด
อืม
เอ๋พจนาพรชัยวรรณศรีนักร้องลูกทุ่งเรานะ เด็กๆก็จะมีชอบเพลงสตริงบ้างอะไรบ้างเราก็มีกลุ่มศิลปินดาราพี่น้องเราก็มาเยี่ยมเยียนมาเตะฟุตบอลมาเขาก็ได้มีไอดอลมีต้นแบบของเขานะครับมีต้นแบบของเขานะครับ
อืม อ่า
ตอนนี้ก็มีทำเพลงไว้อนาคตก็คิดว่าอยากทำค่ายเพลงเหมือนกัน
นะ
อยากทำค่ายเพลงเหมือนกัน
คืออาจารย์อธิคมเนี่ยคือแกมีอีกสายหนึ่งคือสายศิลปินนักร้องนะ
สายบันเทิง
ในกลุ่มของเขาเนี่ยไม่ใช่กลุ่มแค่ตรงนี้เขายังมี
ครับ
เมื่อก่อนเห็นบอกว่าเคยทำทีม VIP ให้กับนางหงาคาราวาน
ใช่ครับใช่ครับครับ
นะ ก็เป็นเส้นทางที่มาจนมาถึงตรงนี้อ่ะแน่นอนนะครับธุรกิจก็ต้องมีควบคู่กันไปผมเห็นอยู่ตรงนี้อาจารย์ครับช่วยแนะนำมานิดนึงนี่คืออะไรฮะ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ครับที่
อืม
มีตัว น้ำตาลน้อยแล้วมีผลดีต่อสุขภาพนะครับซึ่งได้รับรางวัลนะครับก็เป็นเผาดูแลนนะครับ
อืม พาวดู
แลนนะครับ
แรน ต้องมีรูปนักบอลด้วยนะ
เป็นมันก็จะเกี่ยวกับคือแผนเราเนี่ย จะทำการตลาดเรื่องของการ จัดจำหน่ายเข้าไปสู่ Academy นะครับแล้วก็ศูนย์ฝึกฟุตบอลทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีวางจำหน่ายในเซเว่น นะครับ
อือหือ
ดังนั้นใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนเนี่ย
คล้ายๆคล้ายๆกับเขาบอกว่าหญ้าหวานน่ะ
ใครกันข้าวหวาน
นะ น้ำตาลน้อย
น้ำตาลน้อยมีประโยชน์ต่อร่างกาย
เออ ครับผม
ครับ
จำหน่ายขวดเท่าไหร่อาจารย์
จำหน่ายก็คือ จำหน่ายราคาปลีกทั่วไปก็อยู่10 15 บาทอันนี้ก็มีจำหน่ายแต่ยังไม่ได้วางเซเว่นนะฮะ
ตาแม่ผัก
ประกาศ
ประกาศเป็นแม่ของเรา
เป็นคุณป้าของน้องบอสที่เป็นเด็กนักฟุตบอลที่นี่นะครับอยู่ที่ขอนแก่น
แล้วสูตรนี้เอามาจากไหน
โหท่านทำมานานแล้วฮะ
สูตรของแม่ประกาศเลย
ใช่ครับก็ผลิตเป็นโรงงานเดียวที่ผลิต
นะฮะ เมื่อกี้เรายกดื่มเลยนี่ยกดื่มไม่ได้
อันนี้ยกเดี๋ยวไม่ได้ เป็น
นี่ขวดเท่าไหร่อาจารย์
35 บาทครับ
35 บาท
35 บาททำจากเนื้อปลา
นะครับ
ที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับอันนี้เป็นเนื้อปลาธรรมชาติปลาน้ำจืด
ถ้า แฟนๆผมอยากจะได้ล่ะ
ก็ จริงๆช่วงนี้ถ้าติดตามดู ในช่องเพจ Facebook เนี่ยครับเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์จะส่งให้ทดลองทานก่อนเลย
นี่
นะครับแล้วก็มีพิเศษกว่านั้นอีก
ฮะ
มี น้ำปลาร้าปู
ปู
นะครับ
ที่ไต่ตาม
ปูนาเนี่ยครับ
ปูนาเราเนี่ยนะ
ปูนาครับ
แม่ประกาศเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
เป็นต้องบอกก่อนต้องบอกพี่เชาแล้วบอกทางแฟนๆรายการแล้วว่าเป็นน้ำปลาร้าเจ้าแรกของโลกที่บรรจุขวดนะครับคุณป้าคุณลุงซึ่งท่านก็เข้ามาสนับสนุนทีมฟุตบอลเราด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมโอ้นี่เป็นธุรกิจส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาหล่อเลี้ยงของ
ครับ
เป็นสโมสรยังอาจารย์
ยังครับไม่อยากเป็นศูนย์ฝึกครับอยากฝึกเด็กๆให้เขาผ่านตรงขั้นตอนนี้ก่อนเรื่องสโมสรเนี่ยเผอิญในประเทศไทยเนี่ยมีการทำแล้วเราก็เห็นว่ามันยังต้องขอสปอนเซอร์ต้องขอเงินจากภาคส่วนต่างๆมามันไม่โตสักทีหนึ่งคือโตไปก็อยู่ได้ไม่นาน
เป็นศูนย์ก่อน วันนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์อธิคมจันทนาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับ 10:30 น.วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนา